ชึบ เอาละครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยกับเจ้าลองดูได้ อันนี้ราคาหยวน ห้าหกเก้า แต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองดูครับ ใน Alibaba ก็น่าจะถูกกว่านี้ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลย กล่องก็ขนาดตามนี้เลยคุณ แล้วก็เปิดเข้าไปครับ เราก็จะเจอเจ้าไฟ BlackDog อ่า หน้าตาก็เหมือน Go Zero เลยนะ ที่คุ้นเคยแต่ราคานี่ถูกกว่าเป็นเท่าตัวเลย มาต่อ เฮ้ย packaging ดี packaging โอเคครับ ดูดีอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรดี ผมจะบอกว่ามันก็ดูดีเกินกว่าราคาที่เราซื้อมานะครับ แต่ว่าจากที่เขาเคลมไว้กันน้ำได้ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ยู เอส บี Charge อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูเมนนะครับ แล้วก็เป็นไฟฉายได้ หนึ่งร้อยสามสิบ ลูเมนนะครับ แล้วก็เคลมไว้ที่ เจ็ดถึงสามร้อยห้าสิบ ชั่วโมง ใช้จริงไม่น่าจะถึงนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปทดสอบอีกทีหนึ่งอ่ะ มาแกะกันเลย แกะออกมา เจออะไรบ้าง ปึ๊บ อืม เราก็จะเจอ น่าจะเป็นตัว อ่ะ certificate นะครับ หนึ่งอัน ฐานยึด ฐานยึดไฟด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองทำให้ดู มันก็จะเป็นแม่เหล็กด้วยตัวนี้นะครับ แล้วก็พระเอกของเรา เจ้าไฟ BlackDog นี่ ดูดีเลย สวยงามมาก เอาจริงนี่ดูดีเกินราคานะเนี่ย เนี่ยนะฮะ โอเค อ่ะ มาดูกัน ก็บอกงี้ก่อนว่าตัวนี้เป็นเจ้า BlackDog เวอร์ชันสามนะครับ ที่เขาเรียกเรียกกันเวอร์ชันสาม สังเกตยังไง นี่เลย นี่เลยคุณ จุดเด่น จุดเด่น <coughs> ก็คือเจ้า ยู เอส บี Charger ที่อยู่ใต้ตูดมันเนี่ยแหละครับ มันสามารถพับเก็บได้อย่างนี้ นะฮะ แล้วก็เปิดมาอย่างนี้ได้เลย เราสามารถใช้อ่าชาร์จกับพวกอะแดปเตอร์ก็ได้ หรือว่าคุณขับรถไปอย่างเงี้ย เฮ้ย ลืมชาร์จว่ะ ทำไง ใช่ไหมฮะ ก็ใช้เจ้าเนี่ยแหละ เสียบชาร์จบนรถได้เลย คุณ แล้วก็พอถึงเนี่ยเราก็ใช้ได้ละ สบายมาก อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันแบบเร็วๆเลยว่า เจ้าตัวนี้มันมีอะไรยังไงบ้างให้เราใช้นะครับ ก็นี่เลยเด่นสุด เนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นส่วนของตัวที่เป็นไฟฉาย เป็นฮุกยึดนะครับ อ่า เป็น D-ring ใช้ D-ring แล้วกัน สำหรับแขวนนะครับ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดไฟนะครับ แล้วก็แถบแสดงสถานะ อ่ะ ก็ลองเล่นเลยครับ หมวดแรก เป็นไฟฉาย เห็นไหมครับ โทษ โทษนะ ไม่ ไม่รู้มันจะเห็นไหม อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน ก็จะมีแถบแสดงสถานะนะครับ ว่ากำลังไฟเราเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี สีดวง สีฟ้าเนี่ย ไฟฉายก็จะมีระดับ อ่า แล้วกดครั้งที่สองก็จะเป็นตัวที่เป็น ตะเกียงนะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี ด้านใน ตรงนี้นะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี ด้านใน เต็มทุกดวงนะครับ แล้วก็ถ้าเรากดอีกทีหนึ่งปุ๊บ มันก็จะลดจำนวนดวงลงนะครับ ก็จะเหลือแค่ สามดวง สามดวงนะครับ อ่า แล้วถ้าเกิดเรากดอีกทีหนึ่ง ปุ๊บ ก็คือดับ นะครับ ทีนี้ มันจะมีเรื่องของการดิมไฟด้วย อ่า ข้อดีเลย อ่า อย่างไฟฉายเงี้ย เดี๋ยวผมลองดูซิ ผม ผมไม่แน่ใจนะ ถ้ากดค้างแล้วมันจะดิมได้ไหม อ่า ดิมได้ มันก็จะเป็นไฟฉายที่กำลังไฟน้อยลงนะครับ เราก็ adapt ใช้ได้ อย่างเราไปแขวนอย่างเงี้ย ที่เต็นท์นะครับ มันก็จะส่ง ส่งไฟเนี่ยขึ้นด้านบนนะครับ แสงมันก็จะแบบสะท้อนกันภายในเต็นท์ก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มันก็ไม่แยงตา อ่า ทีนี้หมวดต่อไปครับ อ่า ก็จะเป็นส่วนของ ตัวที่เป็น อ่า ตะเกียงแล้วกัน มันก็จะมี accessory ขายเพิ่ม เช่นแบบเราไปเพิ่มแฉ่งใช่ไหม แสงมันก็จะกระทบลง ลงด้านล่างอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ไม่แยงตาหรอกครับ กดครั้งที่สอง อ่า ก็ได้ไฟที่ สว่างน้อยลง อ่า แล้วก็นี่เลยคุณ เรากดค้างไว้อย่างนี้ ปึ๊บ นั่น มันก็จะได้ไฟที่อ่อนลงนะครับ พอดีผมรีวิวแบบเปิดไฟสว่างนะฮะ ก็เลย ยังเห็นไฟได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ อ่า แต่ว่ามัน มันค่อนข้างที่จะน้อย แสงมันจะน้อยมาก ทีเนี้ย เดี๋ยวถ้าเราใช้จริงๆเนี่ย ตอนกลางคืนนะครับ ผมว่าเพียงพอละ นั่งจิบเครื่องดื่มนะครับ เย็นๆเบาๆคนเดียวอย่างเงี้ย ชิวๆได้เลย อ่ะ กดอีกทีก็คือดับ นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ accessory ที่เขาให้มา ใช้ยังไง อ่ะ ก็เอาง่ายๆเลย คุณเห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้นะครับ เราดันเข้าไปได้เลยครับ นี่อย่างนี้เลยครับ แล้วทีนี้ เจ้าตัวเนี้ยมันสามารถใช้กับตัวขาตั้งกล้องได้ ถ้าเกิดเรามีนะครับ เราไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยคุณ เนี่ย เรามีขาทีวีที่เป็นขากล้องอะไรเงี้ย กับโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ย เรามาแบ่งกันใช้ได้ อ่ะ เดี๋ยวผมลองดู อ่ะ นี่นะครับ ที่ผมมี ก็เป็นขา ขาตั้งโทรศัพท์ เซลฟี่อะไรเงี้ย แต่ผมถอดออกแล้ว มันก็จะมีตัวหัวน็อต ซึ่งมัน adapt ใช้กับตัวเจ้า เจ้า BlackDog ตัวนี้ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ ปึ๊บ หมุนเข้าไปอย่างนี้ได้เลย เรียบร้อย อ่ะ เราก็จะได้ละ มันก็สามารถตั้งได้แบบนี้เลย อ่ะ ไฟฉาย นะครับ แล้วก็นี่เลย เฮ้ย แสงสวยนะ เนี่ย คุณได้แสงอย่างนี้เลย แล้วก็ step ที่สองนะครับ มันก็จะอ่อนลง แล้วถ้าคุณ dim ไฟล่ะ กดค้างไว้ครับ อ่ะคุณก็จะได้แสงอย่างนี้ นะครับ แสงมันจะออกไม่ไม่ขาวนะครับ มันจะออกแบบขาวอมแบบนวลๆนิดนึงนะครับ ประมาณนี้เลย ก็สรุปเลยนะครับ ถ้าเกิดใครเนี่ยที่กำลังมองหาเจ้าไฟที่หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วงบอาจจะไม่ถึงเจ้า Go Zero เนี่ย ผมก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ จากที่ลองใช้ลองจับลองสัมผัสนะครับ BlackDog ก็ถือว่าเป็นแบรนด์จีนแบรนด์หนึ่งที่ทำสินค้าออกมาได้คุณภาพนะครับ แล้วก็ ดูเกินราคานะ แล้วก็เจ้าเวอร์ชั่น สาม เนี่ยก็ถูกพัฒนามาแล้วนะครับ เรื่องของความสะดวกนะครับ แล้วก็วัสดุเองก็ ผมว่า คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ กับราคาที่คุณจ่ายนะครับสำหรับ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย บาทนะครับ ก็สำหรับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปแนวรีวิวแบบเนี้ย ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหาของเนี่ยมารีวิวให้เพื่อนดูนะครับ ในคลิปถัดไปก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับ